อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกมกันนะครับ เป็นเกมใหม่ วันนี้เป็นแนว Open World ครับ เป็นแนวเอ่อเรียกว่ารวมๆกันแล้วกันนะ มันมีทั้งแอคชั่น มันมีทั้งเอ่อการสร้าง Building ต่างๆนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า The Bustling World ครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี เนาะ สไตล์จีนจาก Firewall Games นะครับ ที่ประกาศวางจำหน่ายบน พี ซี ผ่าน Steam ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการระดมทุนใน Kickstarter ครับ ก็ถ้าใครที่อยากสนับสนุนเกมอินดี้จากค่ายที่อินดี้นะครับ ก็ไปสนับสนุนกันได้นะ เออผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีของอะไรให้เป็น Exclusive หรือเปล่านะครับ ก็ลองไปเปิดดูกันใน Kickstarter กันได้นะ สำหรับเกม Bustling World นะครับ เป็นเกมแนว Open World อาร์ พี จี มี setting อยู่ในช่วงจีนโบราณครับ เราสามารถที่จะทำฟาร์ม เพาะพันธุ์ ประดิษฐ์ สร้างอาวุธ ต่อสู้สังหารก่อตั้งรัฐบาลบริหารประเทศ ทำการทูตก่อสงครามสร้างเมือง โอ้ อีกหลายอย่างเลยครับ เรียกได้ว่าอิสระไร้ขีดจำกัด และนี่คือฟีเจอร์หลักของเกมเกมนี้ครับ ในโลกของ Bustling World เนี่ยไม่ได้เดินไปตามเส้นทางที่ถูกเขียนสคริปต์เอาไว้ครับ ทุกอย่างในโลกจะมีการคิดและตัดสินใจ รวมทั้งการทำพฤติกรรมอ้างอิงจากการกระทำของผู้เล่นครับ เหล่าผู้คนในเกมจะมีชีวิต ครอบครัว รวมทั้งบุคลิกและความสัมพันธ์ทางสังคมเป็นของตัวเองครับ พวกเขาจะคิดและตัดสินการกระทำด้วยตัวเอง เช่น การทำงานที่บ้าน การออกไปทำงานข้างนอก การออกไปสังสรรค์ ย้ายไปยังเมืองอื่นเพื่อเงิน การแก้แค้น การหลบหนี และอื่นๆครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวมันก็จะถูกกำหนดด้วยบุคลิกของ เอ็น พี ซี ครอบครัว แล้วก็การกระทำของผู้เล่นเป็นหลักนะครับ เช่น ถ้าเราไปหาเรื่องคนที่ เอ่อ เป็นแก๊งๆนะครับ เขาอาจจะมาพังร้านของเราก็ได้นะครับ สำหรับเกมนี้ก็อยู่ในช่วง ระดมทุนเนาะ ถ้าใครนะครับ สนใจก็ไปติดตามดูการอัปเดตได้ใน Kickstarter นั่นแหละว่าเขามีกระบวนการยังไงถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบ trailer กับ teaser เบื้องต้นเอาไว้ให้นะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้แล้วครับ Casual Replay ขอลาไปก่อนครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ